ไปช่วยเหลือสองตายายกันหน่อยมีอาชีพเก็บของเก่าขายนี่ก็ลำบากอยู่แล้วนะปรากฏว่ากลับมาบ้านน้ำตาตกเลยฮะของที่เก็บเอาไว้กะว่าจะไปขายพวกหม้ออลูมิเนียมพวกอุปกรณ์ทำมาหากินเนี่ยถูกโจรมายกเขาหายไปเกือบหมดนะฮะและที่คุณยายเจ็บใจมากๆก็คือข้าวต้มยำที่ทำเอาไว้หวังว่ากลับมาจะได้กินกับคุณตา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โจรเนี่ยมันตักใส่ชามแล้วนั่งกินแล้วทิ้งถ้วยชามที่กินเหลือเนี่ย
ค่ะ ไม่ล้างด้วย
ไม่ล้าง
โอ้โฮ
เอาไว้ให้ตายายดูต่างหน้าราวกับว่าบอกยายล้างให้ด้วยอะไรอย่างนี้นะฮะเอาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันนะฮะ
อื้อฮือ ค่ะ
สงสารเหลือเกินดูสภาพบ้านสิฮะ
ค่ะ
เนี่ยฮะ สองตายายครับชื่อว่าคุณตาบุญรอดแสงประจันกับคุณยายเตี้ยวันทอง
อย่างเงี้ย
อยู่ที่บ้านพักหลังหนึ่งนะฮะที่ตำบลคลองสะบัวอยุธยาไปถึงนี่ทั้งคู่กำลังช่วยกันแยกของเก่าก่อนจะเอาไปขายนะครับคุณยายเตี้ยบอกเลยฮะว่าตายายเนี่ยมีอาชีพเก็บของเก่าทุกวันจะออกไปตระเวนรับซื้อของเก่านะฮะ เมื่อวันเสาร์ที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมาก็ออกไปรับซื้อของเก่าตามปกติพอกลับมาช่วงบ่ายครับกลับมาบ้านก็เจอความผิดปกติฮะสังเกตว่าเอ๊ะหม้อก๋วยเตี๋ยวที่วางไว้หลังบ้านเนี่ยหายไปก็เดินไปดูปรากฏว่าหม้ออลูมิเนียมที่เก็บเอาไว้กะละมังที่เก็บเอาไว้หายไปหมดฮะและที่เจ็บใจครับคือเตาแก๊สอะ ที่คุณยายปิดอะกลับมามันเปิดฮะ
ค่ะ
คือคนร้ายเนี่ยติดเตาแก๊สอุ่นต้มยำปลาที่ต้มเอาไว้กินกันแล้วตักใส่ถ้วยมากินกับข้าวกินจนข้าวหมดหม้อ โอ้โหคนร้ายทิ้งถ้วยชามที่กินไว้ให้ดูต่างหน้า ราวกับว่าฝากบอกยายล้างให้ด้วย วางหมวกสีขาวไว้หนึ่งใบ นี่ทิ้งหมวกเอาไว้เป็นหลักฐาน แล้วเหมือนกับไปนั่งเปิดพัดลมหรือค้นเครื่องมือนำของทั้งหมดขึ้นรถแล้วก็ขโมยไปถามยายยายอะไรหายไปบ้างหม้ออลูมิเนียม17ใบหม้อก๋วยเตี๋ยว1ใบกะละมังอลูมิเนียม15ใบ
โอ้โฮ
ขันน้ำรถเข็นเครื่องมือช่างนี่คือหายไปหมดเลย
ขันน้ำก็ยังเอา
เอาไปหมดเลย
ค่ะ
คือยังไงไม่มีอะไรเลยหรืออย่างไรคือคุณยายบอกว่าทั้งหมดนี้ถ้าไปชั่งกิโลขายเนี่ยได้หลายตังค์นะหลายพันนะซึ่งของทุกอย่างเนี่ยคุณยายเก็บสะสมมาทั้งชีวิตแต่ถูกคนร้ายขโมยไปดีนะคนร้ายไม่งัดประตูบ้านเข้าไปขโมยของในบ้านเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเสียใจและเจ็บใจมากที่ทำไมต้องมาขโมยคนยากคนจนแบบนี้อยากให้เอาของมาคืนครับหลังจากนี้จะไปแจ้งความที่สภ.พระนครศรีอยุธยาครับ
อยากได้ช่วยเหลือแบบให้จับไม่ได้ไอ้คนเนี้ยว่ะอยากจะดูหน้ามันไอ้คนไหนที่มันเอา
พวกไอ้โจรคนร้าย
อยากเจอ
แล้วอยากบอกไอ้โจรไหมอยาก
อยากบอกให้มึงเอามาคืนของของกูมึงเอาไปเพื่ออะไรกูไปทำอะไรให้มึง อยากได้ของเอามาคืนให้กูเลย
ไม่น่า
ไม่น่าจะทำกับกูอย่างนี้หรอก
ขโมย
เอามาคืนให้กูเลย
คุณยายเจ็บใจ
ได้ยินไหม ฟังอยู่หรือเปล่าโจรดูอยู่ดูช่องวันอยู่หรือเปล่า
เอามาคืนให้กูเลย
เออ
มึงเอามาคืนให้กู
เออโกรธความแค้นอ่ะนะ
ยายบอก นะ เนี่ยเดี๋ยวเอาอย่างนี้แล้วกัน
นี่เดี๋ยวจริงๆอยากให้รีบจับให้ได้นะเพราะอะไรนี่ยังมีของเหลือในห่วงนะเนี่ย
เดี๋ยวจะกลับมาขโมยอีกใช่ไหม
เดี๋ยวกลับมาเปล่า
วิงวอน
เนี่ย